สวัสดีครับ นี่ก็เป็น basic ตัวอย่างการซ้อมไล่สเกล A minor pentatonic scale นะครับ ก็จะมีโน้ตตัว A C D E G A นะครับผมก็อาจจะเริ่มต้นซ้อมง่ายๆแบบนี้นะครับ ทางนิ้วที่หนึ่งก็คือ ทางนิ้วที่สอง แล้วก็เล่นสูงขึ้นมาอีกหนึ่ง octave นะครับ แล้วก็เปลี่ยนทางนิ้วเป็นแบบนี้บ้าง แล้วก็อาจจะมีทางนิ้วตรงนี้ อันนี้ก็จะเป็น basic นะครับ และเวลาที่ซ้อมผมก็อาจจะซ้อมสลับตัวโน้ตแบบนี้นะครับ เช่น A minor pentatonic scale ตัวอย่างที่หนึ่งนะครับ A minor pentatonic scale ตัวอย่างที่สองนะครับ A minor pentatonic scale ตัวอย่างที่สามนะครับ